เมียมานี่เร็ว
เมียวเอาพัสดุมาให้ป๋าเร็ว
ไปเร็ว
เอามาเร็วเอามาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเร็วเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาให้ป๋าเร็ว มาที่ ฮึบนี่ มาทำงานต้องมีค่าแรงปะ อย่าเสียงดังเดี๋ยวแม่ได้ยิน วันก่อนเราแอบกินขนมใช่ไหม ใช่ป่ะ เราแอบกินกัน แม่ขวิดแอบกินแล้วหนูไม่ได้กินใช่ไหม นี่ป๋ามีให้ป๋ามีให้ เงียบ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 โอเคป่ะ เบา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 สิอย่าเสียงดัง เบาเบาอ่ะกินค่อยๆกินนะอย่าเสียงดังนะ เอาอีกเปล่าเงียบเงียบเบาเบาโอ้แมว อย่าเสียงดังแน่ห้ามเสียงดัง ห้ามเสียงดัง เงียบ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  เอาเปล่าเงียบเอออย่างนี้สิเดี๋ยวแม่ได้ยินนะ เดี๋ยวแม่ได้ยินนะ ฮะ เงียบเงียบนะเงียบเงียบนะ เงียบเงียบแบบตะกี้นะอย่าเสียงดังนะโอเคเปล่าเออโอเคโอเคโอเคนะเงียบเงียบเปล่าโอเคนะเออโอเค อ้าว อ้าว แล้วนั่นอะไรอ่ะ มีส่วนมาเนี่ยมีส่วนเปล่า มีส่วนเปล่าเนี่ยมีส่วนเปล่า เอาด้วยเปล่า เอาไม่เอาเอา อยากได้เปล่า อยากได้เปล่า อยากได้ไหมโอ้ยเสียงดัง เอาดังอีกดังโอ้ยเอานะเอานะอ่ะหนึ่งสองสามงับเอ้ยนี่ อ่ะ มา นี่นี่นี่ เงียบเงียบอีกนะเงียบเงียบนะ เงียบเงียบแบบตะกี้นะโอเคนะ โอเคโอเค โอเค อ่ะเอาไหมเอาเงียบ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 อย่าให้แม่ได้ยิน อย่าให้แม่ได้ยินเดี๋ยวแม่ได้ยิน นะ เอาอีกไหม เอา เงียบเงียบนะเงียบเงียบนะ เงียบเงียบไหม ไม่เอาไม่ส่งเสียงเงียบเงียบเงียบ เอาไหม เอาเอานะรอนะรอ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 อย่าพึ่ง รอก่อนรอก่อน รอก่อนรอให้พี่เขาดูว่าหนูรอได้ รอนะ รอนะโอ้โหเฮ้ย เก่งเว้ยเฮ้ย ลูกใครเก่งจังเว้ยเฮ้ย โอ้โหหน้าตั้งหน้าตั้ง โอ้โห เอายังเอายัง เอานะ หนึ่ง สองสามกินได้ ส่วนอันนี้ อะไรเหรอ เรามีอะไรกันเหรอ ฮะ อะไรมีอะไรกัน มีอะไรกัน เห่าดิ โอ้ย ดังอีกดังอีกดังอีกห้องดังดังกว่านี้ดังกว่านี้ต้องการถึงโอ้ไม่มีแรงเลย ขอดังๆ โอ้ยเอาป่ะเนี่ยเอาป่ะเอานะรับนะรับนะรับนะ1 2 3ครับ <laughs> วันๆครับช่วงโควิด ดูหมาถ่ายติ๊ก